หน้าตาแบบนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะที่ AB Premium Motor นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Product Champion เลยนะครับ ขายดีมากๆ ขายดีที่สุดนะครับ GLC Facelift สองสองศูนย์ ดี ไปดู ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ GLC สองสองศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้เป็น สองสองศูนย์ นะครับ โฉมใหม่นะครับ สังเกตนะครับ ไฟ daylight ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าตาเหี่ยวนะครับ นี่เหมือนกรงเล็บเหยี่ยวด้วยนะ ถ้ามองดูเนี่ยมันผ่านเหมือนสไตล์แบบกรงเล็บเหยี่ยว ปากเหยี่ยวนะค่อนข้างสวยนะ หรือจะมองเป็นตัว C ก็ได้นะครับมองแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ซ้ายขวานะครับ สีของเขาจะเท่ากันนะ นี่ นี่คือสังเกตได้นะว่ารถเดิมๆแล้วตัวนี้เนี่ยสีไม่ซีดนะครับ แล้วก็ไม่เหลืองนะครับ แสดงว่าผ่านการใช้งานมาไม่หนักมากนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ กระจังหน้าดาวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัดนะฮะ aerodynamic ตัวนี้เนี่ยสวยมาก โลโก้ดำนะครับ ตรงฝากระโปรงก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูแบบมีอะไรอ่ะนะแล้วมีตรงทรงแบบสปอร์ตนะครับ ให้ park sensor นะครับมาถึง หก จุดนะครับ และตัวนี้เนี่ยคิ้วโครเมียมด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็จะดูคล้ายๆกับรถแบบทรงสุลต่านหน่อยนี่ ตัวนี้เนี่ยทำให้ดูแบบพูดง่ายๆคือดูรวยขึ้นนะครับ กว่าตัวเดิมนะครับ ตัวนี้จะดูรวยขึ้นนะฮะฮะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันสักนิดนึงนะฮะ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ล้อลายแบบออฟโรดนะฮะ นี่จะเป็นแบบห้าก้านคู่นะลายดาวนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็ดูสวยดีนะฮะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะให้ชายบันไดมาด้วยนะครับ ย้อนไปที่อ่าล้อสักนิดนึงนะฮะ มิชลินมานะครับ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ รุ่นนี้เนี่ยความหนาของเขานะครับ จะเป็น สองสามห้า หกสิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ไม่กระด้างนะครับ แล้วขับขี่สไตล์ เอส ยู วี สายลุยนะครับนะฮะ rack หลังคาด้านบนนะฮะ และตัวนี้เนี่ย ออปชันของเขานะครับ ก็จะตัดขอบ Smart Entry นะฮะ ล้อหลังนะครับ ลายเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกัน ขอบ สิบแปด นะครับ ยางหนา หกสิบ เหมือนกันนะครับ สองสามห้า นะครับ มิชลินเช่นกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสวยๆเลยนะฮะ ดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ ถัดไปด้านหลังนะครับ สไตล์ซีดานนะครับ อ่า ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะตัดค่อนข้างตรง ไม่เหมือนกับตัวคูเป้นะ ตัวคูเป้เนี่ยท้ายก็จะตัดมาเลยนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยใครที่กลัวว่าด้านหลังจะใส่ของไม่ได้นะ แล้วราคาย่อมเยาวกว่าก็เลือกตัวออฟโรดไปนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานนะครับ โลโก้ สองสองศูนย์ ดี นะครับ เครื่องยนต์ใหม่แน่นอนนะฮะตัวนี้นะครับ ถ้าปี ยี่สิบ ขึ้นนะจะเป็น สองสองศูนย์ ดี นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็จะมีมิตินะครับ มีอ่าเขาเรียกว่ามุมมองนะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นเดิมๆนะฮะ เขาจะใส่ texture เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็มุมมองมิติต่างๆ เวลาถอยเวลาเลี้ยวเวลาจอดนะฮะ ไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยถือว่าทำมาวางสวยมากๆนะฮะ ด้านล่างจะเป็นชุดแต่งแบบท่อคู่นะฮะ แล้วก็ตัดคิ้วโครเมียมนะครับ ทำให้รถตัวนี้เนี่ยดูเป็นแบบ เท่เท่มากยิ่งขึ้นผมว่าเพิ่มความเท่มากกว่ารุ่นก่อนๆนะฮะแล้วก็ park sensor ด้านหลังตัวนี้เนี่ยก็ให้มาหกจุดเช่นกันนะฮะแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับด้านหลังก็จะมีกล้องมาให้นะฮะด้านบนมีไฟดวงที่สามนะไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้ก็สมบูรณ์นะครับไฟต่างๆไม่มีร่องรอยการแตกลายงาพูดง่ายๆสภาพเนี่ยรถปียี่สิบขึ้นเนี่ยในหลักประมาณอ่า สี่ห้า ปีเนี่ยนะฮะรถรุ่นนี้เนี่ยต้องสมบูรณ์นะครับต้องสมบูรณ์นะตัวซีดานเนี่ยนะฮะโฉมแรกๆตัวนี้เขายังไม่ได้ให้นะฮะฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างกันสักหน่อยนะเดี๋ยวไป ดู ให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับคือรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือเราจะคัดเกรด A เป็นหลักนะครับคัดเกรด A เป็นหลักตัวถังนะครับต่างๆเนี่ยต้องต้องสวยนะครับต้องสวยนะครับแตะไม่ได้ชนไม่ได้นะครับนี่นะฮะมีอ่าม่านบังสายตานะครับเวลาเราเก็บของมีค่าอะไรต่างๆที่ไม่อยากให้ใครมาส่องมองเห็นนะตัวนี้เนี่ยก็สำคัญมากนะครับตัวนี้เป็นแบบอ่าดึงเปิดนะฮะดึงเปิดได้จะเก็บจะใช้ไม่ใช้ก็เก็บได้นะฮะสะดวกสบายนะครับเบาะนะครับเบาะสามารถที่จะพับได้นะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดนะครับตัวนี้ปุ๊บปั๊บเปิดปุ๊บไปเลยนะฮะเปิดปุ๊บไปเลยนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วตัวนี้ที่สามารถถอดออกได้นะเวลาที่เราจะใส่ของที่ต้องการสเปซนะครับพื้นที่นะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปูยาวไปได้เลยพูดง่ายๆถ้ามีเตียงเล็กๆนะมีผ้าปูเล็กๆเด็กๆแคมปิ้งไปต่างจังหวัดนะให้นอนราบหลังรถไปได้เลยใส่ของใส่ของนะครับเดินทางกันไปแบบครอบครัวนะฮะตัวนี้ก็นะฮะเสียนิดเดียวนะฮะตัด option ฝาท้ายไฟฟ้าออกไปนะครับก็แม่นะรถคันหนึ่งหลายล้านตัดออกก็อย่างที่บอกแหละเบนซ์ก็จะเน้นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างนะฮะโครงสร้างฝั่งคนนั่งกันสักนิดนึงนะฮะโครงสร้างนะครับให้ดูนะฮะให้ดูกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูโครงสร้างกันก่อนเน้นนะครับต้องเดิมนะครับต้องเดิมนะครับเดิมเท่านั้นนะฮะเดิมเท่านั้นนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูแถบประตูสักนิดนึงนะครับแผงประตูแผงประตูฝั่งคนนั่งนะครับความสมบูรณ์เนี่ยเขาให้ลายไม้มานะครับแล้วก็ texture หรือว่าเนื้อผิวสัมผัสของเขาเนี่ยเหมือนไม้จริงๆนะฮะเวลาลูบเวลาจับไปเนี่ยเหมือนไม้จริงๆนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะฮะจะมี ambient light เห็นไหมฮะมี ambient light นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับสักนิดนึงครับดูฝั่งคนขับนะครับโครงสร้างนะครับสมบูรณ์นะครับเกรด A นะครับ scuff plate นะครับดู scuff plate ต่างๆนะครับให้ดูซอกประตูมุมต่างๆนะครับอ่าดูแผงประตูฝั่งคนขับกันสักนิดนึงนะฮะสวยไม่มีร่องรอยช้ำโทรมใดๆนะฮะปุ่มมือเปิดนะครับสมบูรณ์นะครับนี่นะฮะให้ดูนะครับ ambient light นี่ส่องสว่างขณะกลางวันนี่ยังเห็นเลยนะว่าจะมีสีม่วงม่วงเนี่ยนะแซมมาเห็นไหมฮะเนี่ยขณะกลางวันนะครับ ambient light ของเขาอ่ะให้ดูส่องกันไปดูแบบภายในฝั่งคนขับกันหน่อยนะฮะอ่ะเนี่ยนะฮะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับตัวนี้เนี่ยให้สไตล์ใหม่ๆมาแล้วนะครับแล้วก็ให้ multifunction มาสองข้างนะครับควบคุม control ได้ ง่ายๆนะครับ แล้วก็หน้าจออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะให้ multifunction มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเมาส์เมาส์ control นะครับ เวลาเราลูบไปนะครับหรือเลื่อนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะ control ดูสังเกตหน้าจอนะฮะ ผมเปลี่ยนนะเลื่อนนิ้วไปนะฮะ หน้าจอนะฮะก็จะเปลี่ยนตามนะครับ อันนี้คืออ่า multifunction ฝั่งขวานะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะ control นะครับ ตัวจอกลางนะครับ สามารถที่จะเลือกต่างๆนะครับปุ่มใช้งานง่ายแล้วก็ฟังก์ชันเดี๋ยวนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะฮะ แล้วก็ยังมีอ่าตัวนี้เป็น touchpad นะครับ touchpad ก็สามารถที่ control เหมือนกับปุ่มตัวนี้นะครับ เช่นกันนะฮะ ให้มาถือว่าค่อนข้างสิ้นเปลืองเลยนะฮะ ให้มาเยอะนะครับ ให้มาเยอะมากๆนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆ control นะฮะกุญแจนะฮะ สังเกตก็จะเป็นอ่ารุ่นใหม่แล้วนะฮะนะฮะ texture คอนโซลต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็คอนโซลตรงนี้ยังคงความเป็นหนังแบบเดิมอยู่นะฮะ เป็นสไตล์ Mercedes นะฮะ แล้วก็ผิวสัมผัสของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบนะฮะ ไม่สากมือไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ เวลาที่เราขับนะก็จะได้สัมผัสนะครับ โฟกัสเนี่ยอยู่ที่มือนะครับ แล้วก็มีเกียร์ paddle shift มาให้นะครับ การขับการเร่งนะครับ ก็จะสนุกขึ้นนะฮะ Ambient Light สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยภายในดำนะครับ ให้ดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ภายในดำนะครับ เบาะดำนะครับ เย็บได้ด้วยสีขาวนะครับ ออปชันมี Push Start นะครับ มีไฟออโต้นะครับ ควบคุมนะครับ control อี เอส พี นะครับ ลื่นไถลนะครับ ออปชันคันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะเบาะนะครับต่างๆ สวยนะครับ ช่องแอร์อะไรดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับ ภายในเนี่ยเราจะเน้นนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยดูนะฮะ สวยนะครับ สวยคือสวยนะครับ สวยคือสวย รถใหม่ๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆต้องสวยเท่านั้นนะครับ สวยคำเดียวนะครับ ไม่มีคำอื่น ไม่มีก้ำก้ำกึ่งกึ่งต้องสวยนะครับ แม้ว่าเลขไมล์จะยังไงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ สี่ ปี หก ปีเนี่ยยังไงก็ต้อง control นะครับ ความสวยงาม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันสักนิดนึงนะฮะนี่นะฮะ ให้ดูนะครับเพื่อความสบายใจนะครับของคุณลูกค้านะครับที่ติดตามอยู่ ถ้าใครดูตัวนี้อยู่นี่คือโอกาสทองนะครับ ราคาลงมาเยอะมากๆนะครับนะฮะให้ดูโครงสร้างหลักนะครับ เดิมรถคันนี้ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับเนี่ยนะฮะความสวยของเขานะครับเดิมๆนะครับ เดิมคือเดิมครับสวยคือสวยนะครับนี่นะฮะไม่ต้องบรรยายอะไรกันเยอะมากนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบอ่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็เป็นระบบสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองพัน ซีซีนะครับ ตัวนี้เนี่ยอัตราเร่งบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับพูดง่ายๆก็ประมาณก็ขับสนุกอะพูดง่ายๆนะครับ เป็นระบบ เก้า เกียร์แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเทอร์โบมาด้วย ให้แรงม้ามาเกือบ สองร้อย ตัวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะไม่น้อยนะฮะ รถปี สองพันยี่สิบ จด ยี่สิบสอง เลยนะฮะ ภาษีต่อให้แล้วปี หกแปด นะครับ ขี่ได้สบายใจนะครับ ทุกอย่างตรวจสอบนะครับ คุณภาพสินค้าพร้อมส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็สามารถที่จะออนไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่าพยายามให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้นะว่า คิว ซี การตรวจรถของทาง AB Premium Motor เนี่ยมั่นใจได้นะฮะ สวยคือสวยนะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบสอง นะครับ รถมือเดียวไมล์แสนสองนะครับ ฟังให้ละเอียดฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงแล้วนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้นะครับ อย่าต่อรองกันเลยนะฮะถือว่าถูกมากแล้วนะฮะ เอาไปครับ เอาไปใช้ให้ขับให้สบายใจใช้แล้วรวย AB Premium Motor อยู่คู่คนไทยในราคาไม่แพง
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.